คือให้ไปศูนย์ตัวเดียวมันออกอีหยังพี่น้องศูนย์หก แม่นบ่รัฐบาล แล้วก็สามเก้าสอง นะช่วงที่เอาสินค้าไปให้ตัวแทนอุบลแม่พี่น้อง ก็ไปขอเบฮันนี่นะ มันสามเก่าไว้อยู่ข้างหน้าแล้วก็มาเจ็ดเจ็ดพอจากนั้นมามาออกเจ็ดเจ็ดล่าง นะครับมันสามเก้าสอง ได้สาม ได้สามเก้าห้าห้าห้าเก้าสามเนาะ นะครับ แต่ แม่ให้นี่ ท่านให้ น้ำปลาร้าไปขอน้ำปลาร้าเพิ่น ก็เลยไปได้ ดีลเลอร์รายใหญ่โคราชนั่นแหละนะครับอ่ะผู้ใดใดแน่นะ เอามือนี้นะครับเป็นตำไทยซี่ นะเป็นตัวเดียวเหมือนกันนะครับติดตามอาจารย์ตลอดครับ คนภูเขียวดูอาจารย์เยอะมาก ครับ ผมตัวจริงครับโอ้ ขอบคุณครับคุณสายันนะอย่าลืมซื้อน้ำปลาร้าของอาจารย์ไปกินน้ำเด้อนะนะเพิ่นสิได้คิดฮอดนะคือแสบแท้สิว่านะครับ นะน้ำปลาร้าก่อนพาจวดตำไทย นะครับยังไม่ได้ให้ที่ไหนพี่น้องสดสดร้อนร้อน เพื่อนบ้านนะเขามาส่งลอตเตอรี่ฮอดบ้านนะงวดเมื่อกี้ ถามหาแต่ศูนย์ห้าแม่มิเหลือแต่ศูนย์หก มันไม่รู้ว่าเลขอะไรเนาะมันมันมาดังชนของอาจารย์ที่ให้ศูนย์เหลือแต่ศูนย์หกเอาบอเอาบอ นะไม่เอาพี่น้องว่ามันออกแล้วนะ อางวดนี้เอาไปแล้วเมื่อวานนะครับอยู่ในนี้แหละนะ เบิ่งเอาเด้อนะครับยังไม่ให้ที่ไหนยังไม่เปิดเผยที่ไหนนะครับเพราะเอาลอตเตอรี่ไปแล้วเอา ตำไทยมีบ่ล่ะพี่น้องเอาพิมพ์ขึ้นมา จะได้จะได้เห็นคอมเมนต์ถ้าไปเห็นคอมเมนต์ก็ก็แสดงว่าเน็ตของอาจารย์หลุดหรือว่า เป็นเพราะอะไรยังไงเด้อพี่น้องพยายามสิขอ ขอเช็คสัญญาณนิดหนึ่งไอ้ช่วยพิมพ์ใครขึ้นสัก คอมเมนต์ก็ก็แสดงว่ามันใช้ได้เนาะ อ่าครับครับขอบคุณล่วงหน้านะครับคุณสายัน มันอาจจะช้าเนาะพิมพ์ขึ้นมามันอาจจะช้า เรื่อยๆ ประมาณ เกือบสองนาทีเลยไหม เดี๋ยวขอดูอีกเครื่องอ้าว ขึ้นมาแล้ว เครื่องที่ไลฟ์ช้าไหมพี่น้องอ่ะก็ แสดงว่าสัญญาณเน็ตมันไม่หลุดโอเค ตำไทยนะครับใส่ น้ำปลาร้าปรุงรสก่อนพาจวดนัวๆนะครับตัวนี้เลยนะแซ่บทุกครัว นัวทุกคำนะป๋าเชาการันตีนะครับอ่ะ นะตามนี้นะครับ อาจารย์ใช้ฟอร์ม เดิมนะครับ ที่หลายปีก่อน ตามนี้ได้พี่น้อง สี่ตัวเดียว นะ คงจะไม่ไม่หลุด แล้วล่ะเหมือนที่ผ่านมา <laughs> เพราะที่ผ่านมาอาจารย์ไม่เอาศูนย์หกนะจริงมันได้อยู่หรอกศูนย์หกแต่เราว่ามันออกไปแล้วเนี่ยอืม สองเทียละ โดยเอาความรู้สึกส่วนตัว บ่เอาไปตามสูตรอ่ะตอนนี้ก็เลยเอาตามตามนี้เลยไม่ตัดออก นะครับ เอาแนวสื่อลอตเตอรี่นี่แหละแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล เบิ่งเด้อพี่น้องนะสิบ่ได้ให้ไสอีกเด้อพี่น้องเด้อ นะเพราะว่าเพจใหญ่มันลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเพจนี้ก็จะไม่พูด นะ นะให้เป็นว่าน้ำปลาร้าอาจารย์ แต่มัน เอ ไอ มันก็เก่งคือ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นแล้วนะ ตำไทยใส่น้ำปลาร้าก่อนพายจวดเออพิมพ์แบบนี้นะแต่ไปพิมพ์แบบอื่นเดี๋ยวมัน มันมีปัญหานะครับ นะประมาณนี้นะครับทุกคน นะก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์ นะที่หลายๆคนถามหานะครับเดี๋ยวขอ ให้ทุกคนดูอีกนิดหนึ่ง เอาเดี๋ยวเด้อ ที่อาจารย์ทำขึ้นนะครับอ่า น้ำปลาร้ากรพายั่ว แซ่บทุกครัว นัวทุกคำ ไม่ว่าจะเป็น ต้มยำ ตำแกง อย่าลืม น้ำปลาร้าปรุงรส ก่อนพาจวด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  ผักสักหน่อยครับพี่น้อง ฝากนะครับให้ พี่ให้น้องนะครับเป็นของฝากของตอนนะให้พี่ให้น้องก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะ ช่องทางการสั่งซื้อนะครับใน inbox เพจหรือใน ไลน์บริษัทอผู้ใดแอดไลน์ว่าเป็นกับสแกนก็ได้นะให้เวลาสแกนสแกนไลน์นะครับ คิว อาร์ code นะหรือสแกนว่าเป็นกับ ค้นหา ไอ ดี ไลน์นี้ก็ได้ แอดนำหน้านะ เค เอส เอส ขีดกลางพลัดแต่ว่าอันนี้น่าจะจะสะดวกกว่าเนาะนะครับมันจะจะเข้านะครับสนับสนุน นะครับ นะผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคน นะพบเจอกันใหม่นะครับใน วันพุธนะครับในช่องทาง เพจน้ำปลาร้านะครับปรุงรสก่อนพาจวดนี้นะครับนะ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคน เห็นน้ำปลาร้าแล้วน้ำตาไล่ไล่แตกเลยครับสองทาง สั่งทางไลน์เมียนบอครับใช่มันจะไม่ได้ถูกหลอกถูกต้ม นะบางเพื่อกลุ่มมิจฉาชีพเนาะบางทีเขาให้โอนเงินนะครับบัญชีนะเป็นนิติบุคคลเท่านั้นนะครับนะคือห้างหุ้นส่วนจำกัด ซี เอส เอส พัท สี่สองแปดเก้า เท่านั้นนะครับถ้าเป็นชื่อของคนก็คือกลุ่มมิจฉาชีพนะครับ ไลน์นะเมื่อกี้ สแกน บางคนอาจจะไม่สะดวกไม่จำไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นไลน์แอดให้ ไลน์นี่พี่น้อง เนี่ยไลน์ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็เป็นในหน้าหลักของเราเนาะ นะ ที่เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์กับแอดนะบัตรเฮาเอินแม่งงแง่งก็ เค เอส เอส ขีดกลาง นะครับ plus กับ พี แอล ยู เอส นะทักบอกแอดมินอ่ะ อยากเห็นแนวทางของอาจารย์ก็ขอแอดมินบอกว่าขอเข้าห้องแนวทางอาจารย์นะครับนะรอบโลกหวยหุ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างประจำวันได้นะครับอันนี้คือผลดีด้วยกันสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไม่ต้องไปเจอเพจปลอมเยอะพี่น้องนะเพจคำว่าอ กรกาฬสินธุ์ก็มีปลอม นะคนติดตามหลาย <laughs> คือกันนะครับอ่าก่อนพลังเลขนำโชคก็ยังมีปลอมด้วยพี่น้องนะแต่กลุ่มต่างๆปลอมก็มีเยอะนะก็เอารูปเรานี่แหละไปใช้เนี่ยก็ฝากนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใน วันพุธนะครับขอให้ทุกคน โชคดีเนาะนะค่อยเจอ กันใหม่นะครับฝาก ผลิตภัณฑ์อีกทีหนึ่งนะครับ น้ำปลาร้ากรพาจวดโชคดีไปเลยครับ
ลาผู้สาวคำนางพ่อจะเลี้ยวเห็นหน้าผู้สาวงามงามเที่ยวยิ้มมาใส่มีหมอลำเกือบเป็นอดบ่ได้ บ่ได้เว้ยบ่ได้บ่ได้เกือบโดนลางแล่นไปหาปลาลาผู้แก้มเจ้าปลาลาปลาลาผู้แก้มเจ้าปลาลาแม่นเจ้าลอยผัวมาหรือเปล่าละน้องหรือว่านวลเนื้อทองยังโสดออ ต้องว่าทันมีใครถือว่าเป็นแม่ห้างตัวเจ้าการให้คนเดียวได้ไอ้ไปทั่วเมืองไทยบ่เคยเห็นไผน่ารักเท่าเธอบ่เคยเห็นไผน่ารักเท่าเธอได้มาเจอวันนี้สาวหน้าเวทีก็จังมันจินตางามไอ้คิดมักละคนดีเจ้าเจ้า คิดมักละคนดีเจ้าเจ้า เจ้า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 เอิ้นว่าน้องว่าจังไดสำหรับทางตัวอายคนพ่อตายแล้วตั้งแต่พ่อแม่อุ่นแก้มจนพุนถ้าเจ้าฮักฮักอาย ฮักอายผู้ฮักอายฮักอายฟังเด้อลาสิว่าสู่ฟัง มีสู้พี่ก็จะปา มีสู้พี่ก็